เพิ่นมาทาสีว่านสิออกตรวจเบิ่งผลงานของเพิ่นมาทาสี เข้าห้องนี่ก่อน โอ้ปี บ่มัน บ่มันผี โอ้ใส่หน่อยมาน้ำกันมาน้ำกันนู่น โอ้นี่ก็เดี๋ยว ทาสีฟ้า นี่ถ้าตรวจวันนั้นวันนี้ของวันพระอันนี้เป็นห้อง พี่น้ำไปห้อง อันนี้ก็เป็นห้องที่สอง
จะพามาดูห้องจริยธรรม
ห้องจริยธรรมคนนี้พระเป็นสร้างห้องจริยธรรม
ห้องพุทธศาสนาปีหนึ่งช่วยกันจัดทำ
จัดโอ้เพิ่น
ร่วมกันจัดทำห้อง
เอามองห้อง
ปฏิบัติธรรม
เป็นห้องปฏิบัติธรรม
ห้องปฏิบัติธรรมก็จะมีในด้านนี้จะมี
เนี่ย
อันนี้จะเป็น พระประธานแล้วก็ให้เด็กๆนั่ง กราบพระทางด้านหน้านะครับแล้วก็ จะมีมาจากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับที่มีมาเมื่อวานแล้วก็จะมาช่วยกันตกแต่งสถานที่มาตัดเสื่อน้ำมันแล้วก็มาเอาโต๊ะมา
สีก็ได้ทาไหมบ่ครับสีได้ทาไหมบ่
วาง ครับสีกระท่าใหม่เบิดเลยสีท่าให้ใหม่เบิดเลย สีทาให้ใหม่ไฟก็ทำให้ใหม่พัดลมด้วย
ให้มันพัดลม
พัดลมก็ทำให้ใหม่จัดให้ใหม่หมดทั้งอาคารนี้เลยครับ
อ๋อ พร้อมทั้งผ้าปูพื้นปูทุกอย่าง
พื้น
ทุกอย่างอ๋อ รวมทั้งโต๊ะก็มีโต๊ะ
โต๊ะมีทั้งหมด20 ตัว
20 ตัว
แล้วก็มีหนังสือทำวัดที่ได้
งาน
อนุเคราะห์จาก ห้องสมุดของโรงเรียนเรา
อ๋อเป็น
เป็นหนังสือทำวัดสวดมนต์
พวกหนังสือทำวัดสวดมนต์
หนังสือทำวัดสวดมนต์
ขอให้พระ จากมีพระหนังสือต่างๆ
พิธีก็มีครับแต่ไม่ได้เอายังไม่ได้จัดมาวางหรือเปล่าพิธีก็มี อันนี้ก็จะเป็นหนังสือทำวัดที่ห้องสมุดของมหามกุฏ คู่มือทำวัดเช้าเย็นครับ
คือหมด
ก็เมื่อวานก็ช่วยกัน ห้องพุทธศาสตร์ปีหนึ่งห้องภาษาไทย
นี่
แล้วก็ห้องปฐมวัยแล้วก็พี่ๆจิตอาสา
อ๋อ
ร่วมกันทำตึกนี้ทาสีใหม่ให้ทั้งตึกเลย
เอาไปเอาไป